EP 2ซีซั่น2ค่ะ
เร็วมาก
วันนี้จะพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีชื่อว่าฉ่อยค่ะ อยู่ในย่านโรงเหมือนกัน ชื่อว่าโรง
โรงพยาบาลศิริราช หนูเอาเก๊กหล่อ
น้ำซุปอร่อยมาก วุ้น
ต้มยำอ่ะ
อร่อยอร่อย
มากินร้านฉ่อยบะหมี่เป็ดย่าง ในรีวิวเขียนไว้ว่า
เราต้องร้องฉ่อยด้วยก่อนกินเขาบอก
ใช่ เออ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 อย่างเงี้ยเฮ้เอาเฮ้
เออเออเอ้ย เอาเฮ้
เฮ้
เจ้าหน้าลิงใช่ไหมเจ้าอาร์ตเอ้ย
กูอยากรู้ว่าพวกมึงตอนเรียนภาษาไทยอะเก่งขนาดนี้ไหมอีดอก
อาร์ตเอ้ย
เก่งค่ะไอ้อันหลังเปียกแล้วเหรอ
อ้าว
ฝนตกเร็วจังเลยถึงแล้วนะคะอันนี้เป็นร้านฉ่อยนะคะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลศิริราชค่ะเดี๋ยวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ
บะหมี่เกี๊ยวเป็ดย่างหมูกรอบค่ะแห้ง
ซึ่งเจอเขาเป็นเส้นเล็กต้มยำน้ำข้นหมูแดง แล้วมาชิมกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
เอาบะหมี่น้ำใสลูกชิ้นปลาไม่งอกค่ะ แต่ว่าใส่ผักโรยได้นะคะ
เอา
โอเลี้ยงค่ะ
หนูเอาเก๊กหล่อ
เดี๋ยวเอาชาดำน้ำ
น้ำกระเจี๊ยบครับ
น้ำกระเจี๊ยบ
เป็ดย่างไหม
ย่างเล็กหนึ่งค่ะ
ใช่ ถ้ามาฉ่อยแล้วไม่กินเกี๊ยวปลาเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงนะคะ เกี๊ยวปลาอีกหนึ่งค่ะ
และเก๊กหล่อ สรรพคุณบำรุงสร้างประโยชน์ต่อต้านการอักเสบต่อต้านเบาหวานกินเยอะๆนะคะ
เหี้ย
ไหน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 
ไม่น่ามาถ่ายวันนี้เลย
ทำไมอ่ะ
บอกเป็นเมนแล้วมันกินอะไรได้น้อยอ่ะมัน
ก็ใช่แหละเป็นเมนไม่ใช่บูมเมน ชอบมากเลยอย่างเงี้ย
ผักโรยไง
วายวายวายเหลือของพี่เต้ยังไม่ได้
ขอกินแบบยังไม่ปรุงได้ไหม
อร่อย
รอ
น้ำซุปอร่อยมาก
อ่ะเมื่อกี้แบบว่าไม่เล่นนะ
เค็มกินอะไร
ชิมก่อนไม่ต้องปรุงก่อน
มึงเติมทุกอย่างมันวุ้น
มึงต้มยำแบบต้มยำอ่ะต้มยำแบบต้มยำอ่ะ
เอาเลี้ยงเหมาะค่ะเหมาะ
ได้
อันไหนแก้หล่อคะขอกินเก๊กหล่อหน่อย
หายเลยอ่ะ เบาหวาน
ไปศิริราชกันไปตรวจ
ชาดำเย็นนะครับ
เฮ้ยไม่มาอันนี้ให้ด้วยอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
ไดฟุกุ โอ้ยฉันตายควาย
กุ้งควาย
เออ
โรงพยาบาลอยู่ใกล้มากไปหาจิตเวชไหม
ชิมไปยัง
ฮะ
ชิมไปยัง
อย่าเพิ่งเลยไม่บีบแขนแรงมากเลยอ่ะ กูบอกว่าชิมยังมันจะกินจริงจังมาก
อร่อยอร่อย
เข้มข้นปะ
มาก
เป็ด
แต่ต้องกินสินะ
เป็ดมับ
กินหวานเยอะ
ว่าติดกินหวานจริงพยายามจะลดแล้วแต่คนดูอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ
อันนี้เส้นอะไรอ่ะ
ไม่
ไม่เอาเป็นตัวอย่าง
ใช่
รายการเราเด็กดูเยอะต้อง
รายการเราเด็กดูอ่ะไม่ต้องเขียนเลยว่าหนูอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับเด็กดูก็รู้เขาไม่ควรดีดอก
แล้วเด็กชี้ด้วยมึงไม่ต้องมาสอนกูรู้อย่างเงี้ย
ไม่ดูเลย
เขาบอกว่าในศิริราชมีเซเว่นที่เล็กที่สุดในโลก
อ่ะโอเคเดี๋ยวหนูรอแม่ไปเก็บฟุต เกี๊ยวอร่อยมากกินยัง อ่ะเบิร์บ
ป้อนไปอ่ะ
เออดีกูไม่แทงลิ้นมึงอ่ะเมื่อกี้ ไม่พูดอะไรหน่อยหรอเราอ่ะ
น้ำกระเจี๊ยบอร่อยมากค่ะขอบคุณค่ะ
มันขึ้นชื่อเรื่องเป็ดย่างเพราะว่าร้านเขาคือมันเป็นร้านซอยเป็ดย่างใช่ปะ
ใช่
ไม่ใช่พี่เปรต
นี่
ขวดน้ำเปล่าขวดหนึ่งได้ไหม
ก็ถือว่าร้านช็อตเนี่ยก็เป็นที่รู้จักเนาะสำหรับคนแถวนี้แน่นอน
ร้านแบบเป็นที่รู้จักเพราะว่าตำนานเป็ดย่างเจ้าแรกในวังหลัง เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกในวังหลังเลย
แต่ได้มิชลินไกด์นะ
รสชาติแห่งความภาคภูมิใจที่สืบทอดมายาวนานกว่า7 ศตวรรษ
ทศวรรษ
เวลามึงอ่านคีย์ไม่เสร็จลูกค้าที่เขาจ้างอ่ะอ่านมันครบแบบนี้ด้วยอันนี้งานอีหมูอ่าน เสียงดังฟังชัดทุกถ้อยคำเลย
ทุกคำชัดเป๊ะมาก
วันนี้ก็อร่อย
ค่ะ
เนาะก็จะเป็น
ใครแวะมานะคะโรงพยาบาลศิริราชก็อย่าลืมมากิน เดี๋ยวพาไปเจอผู้ชายมาเลย
ทำอะไรกันจ้า
เหงาว่า
อุ้ย
เฮ้ย
จะโดนลุมปะ
ว้าย
ลุมชกดอกลุม
จริงปะเนี่ย
เขาถือเหล็กแป๊บไว้แล้วนะคะ พูดตรงๆนะยาร์ดมันโชคดีนะเว้ยที่แบบมีผัวแมนมากทั้งเป็นอะไรนะ
ร่วมกตัญญูป่ะ
ร่วมกตัญญู
เออ
เขาเจอมึงตอนที่เขาไปเก็บปะ
ฟังนะแฟนกูอ่ะคบผู้หญิงมาก่อนแล้วก็คบพวกสาวสองเข้าใจปะแล้วที่เขาคบกับกูอ่ะคือเขาชอบตอนที่
อ่า อืม
เขาสงสาร
แบบ เขาตอนที่ เขาแบบว่ากูอ่ะแต่งอย่างนี้แล้วเหมือนโยชิ
โอ้โห
แฟนมึงชอบโกหก ใครที่อยากมาทานนะคะร้านช่อยเป็ดย่างนะคะก็มาจอดรถที่วัดระฆัง
ครับ จ้ะ
ใช่ครับผม
ใช่
ได้นะคะจะมีรถ
เป็นร้านจอดรถดีๆเลยนะ
ใช่ใช่ไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซีซั่น3
ใช่บริการจอดรถดี
จะไปที่ไหนต่อ
EP 3เราจะไปที่ไหนต่อ
เราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ
นะคะ
ครับผม
หรือไม่ก็แนะนำ
แนะนำมาได้คอมเมนต์มาได้
แนะนำมาได้ในคอมเมนต์นะครับ
ไปก่อนนะคะ
อะไรที่มันใกล้โรงมาอย่าพึ่งสิอะไรที่มันใกล้โรงอ่ะแนะนำหน่อย
โอ้โอ้โอ้
อะไรที่มีโรงนะ
เดี๋ยว มันก็เว้นเดี๋ยวมันก็เว้นโอ๊ย
ก็วัด
โรงหนัง
โรงแรมโรงเรียน
โรงแรมโรงทีโรงซ่อมรถ
โรงทาน เออ อะไรแบบนั้น
โรงรถอะไรอย่างเงี้ยก็มีหรือจะเป็นโรงหนังสะพานควายอะไรอย่างเงี้ยโรงหนังเก่าสะพานควาย
ก็คอมเมนต์เข้ามาได้
EP หน้าเดี๋ยวเราดูกันครับ
ครับผม
อุ้ยครับ ครับ
ปิด
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเสียแทงตา